โอ้โห ทรายภูเขาไฟอะเก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่อิตาลี เย้ มาถึงแล้วโอ้ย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 มาถึงแล้วค่ะ นี่เลยเราเหยียบอยู่บนพื้นอิตาลีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตอนนี้ซอฟอยู่ที่เมือง rome จริงๆไม่เชื่อหรอ จริง พูดจริง ถ้าไม่เชื่อดูนี่ตะดา โคลอสเซียม เราอยู่ที่นี่ค่ะ colosseum นะคะ เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะคะ ก็อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ อยากให้เหลือบดูรอบๆนะคะ เป็นอะไรที่มากันทั่วทุกมุมโลกค่ะ โอ้โห มีหรือซอฟท่องโลกจะพลาดนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้ซอฟตื่นเต้นแล้ว อยากเข้าไปดูแล้วว่าด้านในโคลอสเซียมเนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามซอฟเข้ามาเลย กำลังเข้าไปแล้ว คนเยอะมาก ดู เข้ามาแล้วนี่ เห็นด้านในไหมเห็นรำไรรำไรค่ะ ด้านในโคลอสเซียมค่ะรำไรอยู่ตรงนั้นค่ะ รอช้าอยู่ใหญ่แล้วค่ะ หาทางเข้าไปดูเลย หาทางเข้าไปดูค่ะ นี่คือโคลอสเซียม ของแท้ แก ของแท้ค่ะโคลอสเซียมดูสิมีแต่คนสลักชื่อกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วตามกฎกติกาที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ทำแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็เราไม่ควรทำนะคะ แต่เสพค่ะ เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นมานะคะ ใช้เฉพาะวัตถุดิบเดียวเลยค่ะ คือทรายภูเขาไฟค่ะ ใช้เฉพาะทรายภูเขาไฟเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ซึมซับสิคะ โอ้โห ทรายภูเขาไฟอะเก ทรายภูเขาไฟ ตื่นเต้นค่ะ เฮ้ยทางขึ้นอยู่ทางนี้ทางนี้ ตามมาเร็ว ว้าว อุ้ยคนเยอะมากค่ะ โอ้โห ว้าว โคลอสเซียมอยู่ข้างหน้า ตามมาดู นี่ไงมาถึงแล้วนี่ หู โคลอสเซียมของจริง อยู่ข้างหน้าเราแล้วดู ให้ดูใกล้ๆหูดูสินักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ และอย่างที่เราเห็นในตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสนามกีฬาในสมัยก่อนค่ะ จุดประสงค์ในการสร้างโคลอสเซียมเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยคือเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสนามกีฬาค่ะ แต่กีฬาที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้แบบว่ามาเตะฟุตบอลฟุตซอลกันอะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งคนชนชั้นสูงในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้กลุ่มทาสนะคะ มาสู้กันเองบ้าง สู้กับสัตว์บ้างอะไรแบบนี้เพื่อความบันเทิงนะคะ ซึ่งปัจจุบันไม่มีแบบนั้นแล้วนะคะ ซึ่งในโคลอสเซียมนะคะก็มีหลายโซนมากค่ะ นอกจากจะเป็นโซนที่ให้เรานักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปได้แล้ว ก็มีโซนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ แล้วก็บางโซนเนี่ยปิดห้ามนักท่องเที่ยวเข้านะคะ แล้วก็บางโซนเนี่ยตั้งไว้แต่ห้ามเราจับแตะต้องอะไรเป็นต้นยังไงก็ ถ้าใครมาเที่ยวนะคะ ก็อ่านป้ายสัญลักษณ์เอาไว้ให้ดีๆนะคะ เราจะได้เป็นนักท่องเที่ยวดีเด่นนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่า ชื่อจริงของโคลอสเซียมมีชื่อว่าอะไรค่ะ อาจจะงงใช่ไหมคะว่าอ้าวก็โคลอสเซียมไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ค่ะโคลอสเซียมเนี่ยเป็นชื่อเล่น ที่นี่เขามีชื่อจริงด้วย ให้เพื่อนๆลองทายค่ะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเฉลย ที่นี่นะคะมีชื่อจริงชื่อว่า flavian amphitheater เฮ้ยสาระเป๊ะมาก นี่พูดจริงๆนะคะ ถ้าทุกคนไม่เชื่อสามารถ Google ได้ อีกทีอะไรนะ flavian amphitheater ชื่ออ่านยากนิดนึงค่ะ แต่อันนั้นเนี่ยเป็นชื่อจริง ส่วนชื่อโคลอสเซียมเนี่ยก็เป็นชื่อเล่นที่ทั่วโลกเรียกขานที่นี่กันนั่นเองค่ะ โอ้โหดู
คำใบ้ซอฟท่องโลกตอนต่อไป เพื่อนๆคิดว่าซอฟจะพาไปเที่ยวที่ไหน คอมเมนต์เลย <laughs>